ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏฐมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ เมื่อได้ฟังพระสัทธรรม ย่อมน้อมนำไปสู่การโยนิโสมนสิการในกุศลนานาประการได้ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในอรรถกถาขุททกนิกายคาถาธรรมบทภาลวรรคที่ห้า เรื่องของนายมาลาการบูชาพระศาสดาด้วยดอกไม้นะคะ เนื่องด้วยชีวิต เพราะในกรณีที่เขาคิดแล้วคิดเล่าว่าหากเขาบูชาแด่พระรัตนตรัยแล้ว หากพระราชานั้นจะทรงฆ่าเราเสียก็ตาม ขับไล่ออกจากแว่นแคว้นก็ตาม ก็พระราชานั้น แม้เมื่อพระราชทานแก่เรา พึงพระราชทานทรัพย์ สักว่าเลี้ยงชีพในอัตภาพนี้เท่านั้น ส่วนการบูชาพระศาสดาอาจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เราในโกฏกับเป็นอเนกทีเดียว ได้สละชีวิตของตนแด่พระตถาคตแล้วนะคะ เรานั้นเนี่ยหากคิดได้อย่างนายมาลาการนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ประเสริฐนักนะคะ ความอัศจรรย์ต่างๆในที่นี้ก็คือการก้าวไปสู่การถึงมรรคผลนิพพานนั้นก็คงเกิดได้ไม่ยาก เพราะแม้ชีวิตยังสละได้เพื่อพระตถาคตเจ้าค่ะ การศึกษาพระสัทธรรมมายาวพอสมควรนั้นก็คงพอจะจำได้ว่ากัลยาณมิตรนั้นเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ ปาปมิตรนั้นก็เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งบาปทั้งหลายนะคะ ด้วยเหตุนี้เราลองมาศึกษาต่อนะคะว่าภรรยาของนายมาลากันนั้นคิดอย่างไร ลำดับนั้นภรรยาของเขาเป็นหญิงอันธพาลไม่ยังความเลื่อมใสในพระปาฏิหาริย์เห็นปานนั้นให้เกิด ด่าเขาแล้วกล่าวว่าธรรมดาพระราชาทั้งหลายเป็นผู้ดุร้ายกริ้วคราวเดียวก็กระทำความพินาศแม้มากด้วยการตัดมือและเท้าเป็นต้น ความพินาศพึงมีแม้แก่เรา เพราะกรรมที่เธอกระทำพาพวกบุตรไปสู่ราชตระกูล ผู้อันพระราชาตรัสเรียกมาถามว่าอะไรกันนี่ จึงกราบทูลว่าสามีของหม่อมฉันเอาดอกไม้สำหรับบำรุงพระองค์ บูชาพระศาสดาแล้ว มีมือเปล่ามาสู่เรือน ถูกหม่อมฉันถามว่าดอกไม้อยู่ที่ไหน ก็กล่าวคำชื่อนี้ หม่อมฉันด่าเขาแล้ว กล่าวว่าธรรมดาพระราชาทั้งหลายเป็นผู้ดุร้ายกริ้วคราวเดียวก็กระทำความพินาศแม้มากด้วยการตัดมือและเท้าเป็นต้นความพินาศพึงมีแม้แก่เราเพราะกรรมที่เธอกระทำดังนี้แล้วก็ทิ้งเขามาในที่นี้กรรมที่เขากระทำจงเป็นกรรมดีก็ตามจงเป็นกรรมชั่วก็ตามกรรมนั้นจงเป็นของเขาผู้เดียวขอเดชะพระองค์จงทรงทราบความที่เขาอันหม่อมฉันทิ้งแล้วค่ะความเป็นคนไม่รู้คุณของพระศาสดานั้นเป็นความน่ากลัวเหลือเกินนะคะเพราะบุคคลทั้งหลายในโลกนี้จะทำกุศลได้ก็ด้วยเหตุแห่งการศึกษาธรรมฟังธรรมน้อมนำมาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนจึงจะเป็นบุญอันยิ่งเพื่อเกื้อกูลต่ออริยมรรคอริยผลใช่ไหมคะแต่นี้เพราะเหตุแห่งไม่ได้ฟังพระสัทธรรมใดๆจึงคิดผิดว่าการที่นายมาลาการนั้นได้บูชาแด่พระศาสดานั้นเป็นเหตุไม่สมควรค่ะทั้งๆที่บุคคลแวดล้อมภายนอกอื่นๆนั้นต่างยินดีสรรเสริญเยินยอในสามีของตนแต่ด้วยความไม่รู้ธรรมะนั้นเองนะคะจึงเกิดความหวาดกลัวและมาฟ้องว่าสามีของตนเท่านั้นนะที่เป็นผู้กระทำบาปอันนี้คือไม่ได้นำดอกไม้มาถวายพระราชาแต่กลับถวายดอกไม้ทั้งหมดนั้นแด่พระศาสดาพระราชาทรงบรรลุโสดาปัตติผลถึงพร้อมด้วยศรัทธาเป็นอริยสาวกด้วยการเห็นทีแรกนั้นแลทรงดำริว่าโอ้หญิงนี้เป็นอันธพาลไม่ยังความเลื่อมใสในคุณเห็นปานนี้ให้เกิดขึ้นเท้าเธอทำเป็นดังเกลียวตรัสว่าเจ้าพูดอะไรแม่นายมาลาการนั้นกระทำการบูชาด้วยดอกไม้สำหรับบำรุงเราหรือหญิงนั้นทูลว่าขอเดชะพระเจ้าค่ะพระราชาตรัสว่าความดีอันเจ้าทิ้งเขากระทำแล้วเราจักรู้กิจที่ควรกระทำแก่นายมาลาการผู้กระทำการบูชาด้วยดอกไม้ทั้งหลายของเราทรงส่งหญิงนั้นไปแล้วรีบเสด็จไปในสำนักพระศาสดาถวายบังคมแล้วเสด็จเที่ยวไปกับด้วยพระศาสดานั้นเที่ยวพระศาสดาทรงทราบความเลื่อมใสแห่งพระหฤทัยของพระราชานั้นเสด็จเที่ยวไปสู่พระนครตามถนนเป็นที่เที่ยวไป ด้วยกลองแล้วได้เสด็จไปสู่พระทวารแห่งพระราชมณเฑียรของพระราชา พระราชาทรงรับบาตรได้ทรงมีพระประสงค์จะเชิญเสด็จพระศาสดาเข้าไปสู่พระราชมณเฑียร ส่วนพระศาสดาได้ทรงแสดงพระอาการที่จะประทับนั่งในพระลานหลวงนั้นเอง พระราชาทรงทราบพระอาการนั้นแล้ว รับสั่งให้กระทำปรัม ในขณะนั้นนั่นเอง ด้วยพระดำรัสว่าท่านทั้งหลายจงกระทำปรัมโดยเร็ว พระศาสดาประทับนั่งกับหมู่ภิกษุแล้ว ถามว่าก็เพราะเหตุไร พระศาสดาจึงไม่เสด็จเข้าสู่พระราชมณเฑียร แก้ว่าเพราะได้ยินว่าความปริวิตกอย่างนี้ได้มีแก่พระองค์ว่า ถ้าว่าเราพึงเข้าไปนั่งในภายในไซ มหาชนไม่พึงได้เพื่อจะเห็นเรา คุณของนายมาลาการจะไม่พึงปรากฏ แต่ว่ามหาชนจะได้เพื่อเห็นเราผู้นั่งอยู่ณพระลานหลวง คุณของนายมาลาการจะปรากฏ ความเลื่อมใสใดจะเสมอด้วยความเลื่อมใสในพระตถาคตเจ้าย่อมไม่มีใช่ไหมคะ เพราะเมื่อบุคคลใดเลื่อมใส ในพระตถาคตเจ้าแล้ว ย่อมเลื่อมใสในพระธรรม เมื่อเลื่อมใสในพระธรรม ย่อมน้อมนำพระธรรมคำสอนนั้นมาประพฤติปฏิบัติ อันเป็นปัจจัยเพื่อมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้น นั้นก็เป็นที่มาของพระสาวกที่เป็นอริยสาวกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นศรัทธาอันผ่องใส ร่าเริงเบิกบานในกุศลธรรมนั้น จึงเป็นเบื้องบาทเบื้องแรกนะคะ ที่จะนำมาซึ่งกุศลธรรมเหล่าอื่น หากจะกล่าวถึงลักษณะของเจตสิกที่เป็นศรัทธาแล้ว ก็เป็นลักษณะดังนี้ค่ะ มีความเชื่อในกุศลธรรมเป็นลักษณะ มีความเลื่อมใสเป็นกิจ มีความไม่ขุ่นมัวเป็นผล มีวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อเป็นเหตุใกล้ ศรัทธานี้จัดเป็นธรรมะเบื้องต้น ในอันที่จะทำให้บุคคลได้ประกอบคุณงามความดี เป็นบุญกุศลขึ้นมา และศรัทธาที่จะเกิดขึ้นได้นั้น ย่อมต้องอาศัยวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อ ได้แก่พระรัตนตรัย ผลของกรรมเป็นต้น ศรัทธานั้นเมื่อเกิดขึ้น ย่อมทำให้เกิดความผ่องใส ไม่ขุ่นมัว สามารถดำเนินไปจนเข้าถึงปีติได้ เหตุอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสศรัทธา เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง ก็จะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง รูปปมาณะ คือความเลื่อมใสศรัทธาเพราะเห็นรูปสมบัติสวยงาม ในข้อสองนั้นคือ รูขปมาณะ เลื่อมใสศรัทธา เพราะเห็นความประพฤติเรียบร้อย เคร่งในธรรมวินัย ในข้อสามโคสัปปมาณะ เลื่อมใสศรัทธา เพราะได้ฟังเสียงอันไพเราะ ในข้อสี่คือ ธรรมปมาณะ เลื่อมใสศรัทธา เพราะได้สดับฟังธรรมของผู้ที่ฉลาดในการแสดง ซึ่งในทั้งหมดสี่ประการนี้ก็คงพอจะคาดการณ์ได้นะคะว่าข้อใดที่มีบุคคลในโลกนี้เลื่อมใสน้อยที่สุดก็คือข้อที่สี่นั่นเอง ก็ต้องอาศัยปัญญาอันเป็นอุปนิสัยหรืออันเกิดจากการสั่งสมบุญไว้เก่าก่อน หรือเกิดด้วยปัญญานั่นเองค่ะ ในเรื่องของศรัทธานั้นเราจะเห็นว่าไม่ใช่ศรัทธาในวัตถุสิ่งของอื่นๆนะคะ ศรัทธาในพระรัตนตรัยค่ะ ศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์นั่นเองนะคะ หรือที่เคยกล่าวไปแล้วนะคะ ศรัทธาในพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่กี่อย่างคะ มีสี่อย่างด้วยกันใช่ไหมคะ หนึ่ง กรรมศรัทธา เชื่อกรรม คือเชื่อกฎแห่งกรรม เชื่อว่ากรรมมีอยู่จริง คือเชื่อว่าเมื่อทำอะไรโดยมีเจตนา คือจงใจทำ ทั้งรู้ย่อมเป็นกรรม คือเป็นความชั่วความดีขึ้นในตน เป็นเหตุเป็นปัจจัยก่อให้เกิดผลดีผลร้ายสืบเนื่องต่อไป การกระทำไม่ว่างเปล่า และเชื่อว่าผลที่ต้องการจะสำเร็จได้ด้วยการกระทำ มิใช่ด้วยการอ้อนวอน หรือนอนคอยโชควาสนาเป็นต้น ส่วนในข้อสองคือวิปากศรัทธา เชื่อวิบาก เชื่อผลของกรรม เชื่อว่าผลของกรรมมีจริง คือเชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วย่อมมีผล และผลต้องมีเหตุ ผลดีเกิดจากกรรมดี ผลชั่วเกิดจากกรรมชั่ว แต่ต้องมีข้อแม้นะคะ ไม่ใช่ว่านั่งรอผลว่าทำกรรมดีวันนี้ย่อมให้ผลวันนี้ ไม่ใช่ค่ะ ต้องอาศัยอะไรอีกคะ คติ อุปธิ ปโยคะ และกาละค่ะ สี่อย่างนี้ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาด้วย ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะเข้าใจผิดว่า ทำวันนี้ต้องได้วันนี้ทำพรุ่งนี้ ได้พรุ่งนี้เหล่านี้ไม่ใช่ค่ะสิ่งที่เป็นอากาลิโกมีอย่างเดียวค่ะคือมรรคกับผลซึ่งเกิดขึ้นปุ๊บจะต่อด้วยผลทันที ส่วนกัมมัสสกตาศรัทธาเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตนเชื่อว่าแต่ละคนเป็นเจ้าของจะต้องรับผิดชอบเสวยวิบากอันเป็นไปตามกรรมของตนไม่ใช่ทำกรรมชั่วแล้ว เป็นพ่อเป็นแม่ทำกรรมชั่วลูกจะต้องได้รับผลชั่วจากการกระทำของพ่อแม่เหล่านี้เป็นต้นเป็นความเข้าใจผิดนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้จะต้องมีความชัดเจนจริงๆแล้วดูเหมือนจะเป็นเรื่องไม่ยากเลยใช่ไหมคะแต่เป็นเรื่องยากค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยในสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะมีความละเอียด และข้อสุดท้ายคือตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในองค์พระตถาคตว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระคุณถึงเก้าประการอันประกอบด้วยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาตินะคะเก้าข้อนี้ค่อยๆพิจารณาหาคำแปลหรือศึกษาใส่ใจอย่างสม่ำเสมอในคุณเก้าประการของพระตถาคตเจ้าหรือจะมีความนอบน้อมในบุพจริยาพระสรีรคุณและพระญาณทั้งสิ้นของพระองค์ก็เอามาศึกษาใคร่ครวญและพิจารณาตามพระองค์ทรงคุณทั้งเก้าประการนี้ตรัสพระธรรมบัญญัติวินัยไว้ด้วยดีทรงเป็นผู้นำทางที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์คือเราทุกคนนี้หากฝึกตนด้วยดีแล้วก็สามารถเข้าถึงภูมิธรรมสูงสุดบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ดังที่พระองค์ทรงบำเพ็ญไว้เป็นแบบอย่างและหมู่พระอริยสาวกทั้งหลายได้ตรัสรู้ตามกันไปเป็นอเนกนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของศรัทธานั้นเราต้องมีความชัดเจนไม่ใช่อะไรก็กล่าวว่าศรัทธาศรัทธาไปหมดนะคะจะต้องมีข้อที่ควรรู้ควรเข้าใจในเรื่องศรัทธาสี่ประการและลักษณะของศรัทธาเป็นอย่างไรก็ควรจะเข้าใจด้วยค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในกาลปัจจุบัน หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในกาลปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ